สวัสดีครับทริปนี้ เยือนดินแดนมังกรอีกรอบนะครับเป้าหมายอยู่ที่ ภาคอีสานของยูนนานนะครับสถานที่แรกที่เราจะไปก็คือภูเขาหิมะ เจียวจือนะครับ ที่อยู่ห่างจากคุนหมิงเป็นระยะทาง 250 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ ก็มาถึงเมืองถัดเตี้ยน ดินแดนของเทือกเขาหิมะเจียวจือนะครับก็ได้เวลาอาหารกลางวันพอดีนะครับ หลังจากอาหารกลางวันแล้วนะครับเราก็เดินทางสู่ เจียวจือซานนะครับ เรามาครั้งนี้โชคดีมากนะครับ เพราะเพิ่งเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาว และยิ่งกว่านั้น หิมะแรกของปีนี้เพิ่งตกมาเมื่อวานนี้เองนะครับ ก็ถือเป็นโชคดีมากนะครับ การขึ้นไปชม ภูเขาหิมะเจียวจือ เราต้องนั่งกระเช้าไฟฟ้าขึ้นไปนะครับ ในวันนี้นะครับ ลมแรงมากนะครับ เราก็ต้องใช้
กระเช้าเล็กๆ วันนี้ลมแรงมากนะครับ
กระเช้าใหญ่นะครับ
เขาก็เลยหยุด ต้องใช้
ที่นั่งได้
กระเช้าขนาดใหญ่ขึ้น
ถึง 8 คนนะครับขึ้นสู่ยอดเขา
เจียวจือ ลมแรงมากครับ วิวก็แทบจะ
ภูเขาหิมะเจียวจือ
ลบนะครับ
มีความสูงถึงระดับ
งามมาก
3,533 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลนะครับ แต่ยอดสูงสุดที่เราไม่สามารถขึ้นไปถึง ก็สูงถึง 4,000 เมตรนะครับ เหนือระดับน้ำทะเลเช่นกัน อากาศข้างบน จึงเบาบางนะครับ เพื่อป้องกัน โรคแพ้ความสูง คือการขาดออกซิเจน คนที่ไม่มั่นใจในสภาพร่างกายของตนเอง ก็ต้องซื้อออกซิเจนกระป๋องขึ้นไปด้วยนะครับ ก็ต้องใช้ตัวช่วยแล้วครับเพราะว่า ก็สูงไม่ใช่เล่นนะครับ 3,500 เมตรกว่า บางแห่งก็ 4,000 เมตรนะครับ เราก็ไม่ผิดหวังนะครับ ในการมาครั้งนี้ ไม่ผิดหวังจริงๆนะครับก็ได้สัมผัสกับ หิมะขาวบริสุทธิ์ ท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็น ถึง 2 องศานะครับ พร้อมทั้ง มีลมพัดแรงตลอดเวลานะครับ ก็เป็นการเพิ่มความหนาวเย็น เข้าไปอีกหลายเท่านะครับ ก็ถือว่าสวยงามมากนะครับ บรรยากาศของ
衷心的
ภูเขาหิมะเจียวจือนะครับ
一番关怀和
ถึงแม้ว่าอากาศจะหนาวเย็นเพียงไร
如果没有你
แต่เราก็
给我爱的
มีความสุขนะครับ
滋润，我的生命将会失去。
ที่เราได้สัมผัสกับ ความขาวของหิมะนะครับ
我们在春风里陶醉飘逸，
เพราะสิ่งนี้ ในประเทศไทยของเราไม่มีนะครับ
仲夏夜里绵绵细
ประเทศไทยไม่มีหิมะนะครับ
雨，聆听那秋虫它轻轻在呢
นี่แหละครับ
喃，
สวยงามมากนะครับ
映雪花飘满地。
ภูเขาหิมะเจียวจือ วันนี้ได้มาสัมผัส
岁月里
อย่างใกล้ชิดนะครับ
有了一个你，显得充满活力。
สวยงามจริงๆนะครับ เจียวจือซานก็ถือว่า เป็นภูเขาหิมะที่อยู่ใกล้ประเทศไทยมากที่สุดนะครับ แค่ 2,083 กิโลเมตรนะครับ จากอำเภอเชียงของ
衷心的
เชียงราย
谢谢你，让我
ก็ใกล้ชิดมากนะครับ
却烦恼和忧郁。
ภูเขาหิมะเจียวจือ ในวันนี้เราไม่ผิดหวังนะครับ
你给我鼓励和勇气，我的生命将会失去。
สวยงามนะครับ ที่ภูเขาหิมะเจียวจือ ประทับใจมากนะครับ
我们在春风里陶醉飘逸，
ที่เรา ได้มาเยือน ในครั้งนี้นะครับ
仲夏夜里绵绵细
ถือเป็นโชคดีจริงๆนะครับ ที่ได้สัมผัสหิมะ
聆听那秋虫它轻轻
อย่างใกล้ชิดนะครับ ถ้าโชคไม่ดี
呢喃，映雪花飘满地。
ไม่มีหิมะตกมาก่อนหน้านี้ พวกเราก็คง
我的平凡岁月里有了一个
จะไม่ได้สัมผัสกับหิมะนะครับ ข้างบนก็คงจะเป็น
你，显
เพียงป่าสนที่
得充满活力。
มีความหนาวเย็นเท่านั้นนะครับ นี่แหละครับ สวยงามครับหิมะ เกาะเต็มต้นสนนะครับ ประทับใจมากครับ ภูเขาหิมะเจียวจือนะครับ ดินแดนที่มีความสูงถึง
我衷心的
3,533 เมตร เหนือระดับน้ำทะเลนะครับ
谢谢一番关怀和
สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ พบกันใหม่ ตอนต่อไปครับ
如果没有你给我爱的滋润，我的生命将。